กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านด้วยนะครับ อ่าวันนี้ผมก็จะมารีวิว mod นะครับ เป็น mod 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 ฮีโร่ครับ ก็เป็น Superhero ครับ ก็มีหลายตัวครับ มีสไปเดอร์มงสไปเดอร์แมนอะไรแบบนี้ครับ เออ มีไอรอนแมนใช่ป่ะไม่รู้นะ จำไม่ได้ <laughs> โอเค อ่ะก็สำหรับวิธีการลง mod นะครับ มันก็ผมจะสอนไว้อยู่ท้ายคลิปนะครับ เออ คลิปก่อนๆผมก็สอนน่ะ เออ แล้วก็มีคนถามว่าลง mod ไง ลง mod ไง เออ ก็ไม่ดูให้จบกันเนาะ <laughs> เออ ถามเจ้านั่นแหละ โอเคครับ ก็วิธีการลง mod ก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ โอเค อ่า โอเคครับ อ่ะ มา ก็ใช้ Too Many Item นะครับ ในการเสก โอเค อ่ะ ก็นี่ครับ มันจะอยู่ รู้สึกว่าพวก mod รู้สึกมันจะอยู่พวกช่องสามมั้งเนี่ยเนี่ย เออ ช่องเจ็ดไม่มี เฮ้ย โอเค คิดว่าหาย ช่องเจ็ดไม่มีครับ มีแต่ช่องสาม โอเค ช่องห้าก็ไม่มีครับ อืม ทุย <laughs> โอเคครับ อ่ะ นี่เราจะมาดูชุดอะไรดี อันนี้อะไรวะ The Hulk เหรอ ฮัก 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 ใช่ไหมวะ โอ้ย เขียว ดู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  ดูหน้า ดูหน้าเขา ดูหน้าเขา ดูดูดู <laughs> โอเคครับ แล้วหูออกมาได้ไงเนี่ย เอ หูออกมา หูโผล่ มันเก็บไม่อยู่ครับ อืม หูใหญ่ หูใหญ่ โอ้ย วิ่งเร็วไปนะบางที ดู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 มันวิ่ง เครื่องค้างครับ โอ้ย เครื่องแหลก หูกระโดดอีก อือหือ เครื่องแหลกครับ เครื่องแหลก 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 โอ้ อือหือ แล้วหัวใจมันเพิ่มมาทำไมวะเนี่ย ไม่เพิ่มให้เต็ม หรือมันหมด โอ้โห โอเคครับ อ่ะ ก็ชุดเดอะฮักก็พอละ อืม แม่ฮักเล็กฮักอะไรวะ เอ้า เอิ่ม คือว่า เมื่อกี้หัวใจมันเพิ่มฮะ โอเค อ่ะ ชุดต่อไป ชุดต่อไปก็สบายนะครับ ต่อไป โอเค มันไม่ต่อยแล้ว อ๋อ โอเค ต่อไปครับ ดีดีดี <laughs> โอเค รู้สึกจะเป็นชุด ฮะ เดดพูล คืออะไรวะ โอ้ย จอขาว ชิบหาย โอ้ย อ่ะ เดี๋ยวผมจะขอตัดคลิปแล้วกัน โอเคครับ อ่ะ ผมก็ได้ถอดชุดนี้ไปแล้ว รู้สึกเครื่องผมจะไม่ดี โอเคครับ ก็ใส่ไปแล้วค้างเลย <laughs> โอเคครับ ไป ไปดูเชอะ โอ้ย ไปดูชุดอื่นครับ มา โอ้ย เครื่องไม่ดี เครื่องไม่ดี โอเค ต่อไปจะเป็นอะไรวะน่ะ สไปเดอร์แมนครับ โอเคก็ยิงใยกันครับ ยิงใยได้ครับตัวนี้ แป๊บหนึ่ง มันตัวไหนวะเนี่ย นี่อันนี้เนาะ โอ้ มันก็มีหัวใจคล้ายๆกันนะฮะ รู้ว่าปะว่าปะ มันแค่เหมือนเปลี่ยนชุดเฉยๆเนาะ เออ ลืมตีเลย ปึ๊บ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  เฮ้ย มันตายเลยเหรอวะ มือเปล่าดิ แป๊บหนึ่ง รู้สึกจะลืมตีครับ อืม ตีพื้นไม่เป็นไรใช่ไหม คิดว่าแบบ เออ แบบตีพื้นแล้วพื้นจะแตกอะไรแบบนี้ โอเค อืม จะตีอะไรดี โอ้ย อย่าโดด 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 ขอร้อง ขอร้อง เฮ้ย เครื่องค้าง อืม ย่อ โดดยอด ปัง ตายจ้า มันคิดที่คอ ไม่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  อ๋อ นี่ครับ มีพวกดาบอะไรอยู่ เดี๋ยวพวกชุดก็คงจะคล้ายๆกันครับ เดี๋ยวจะลองพวกดาบอะไรมั่งนี่ ค้อน ดาบ อะไรวะหน้ากรงเล็บเหรอ ไม่รู้ครับ อันนี้คืออะไร ไม่รู้ แล้วสปาวอะไรวะ ชักสงสัยแล้วจี ชักสงสัยแล้วจี นี่คืออะไร ไม่รู้อะ สปาวคิคิมินอลอะไรวะ ไม่กล้าลงวะ เฮ้ย ตัวอะไรวะ โอ๊ย โอ๊ย เอาดาบไปกิน เอ้ย เอ้า ตาย <laughs> มันคือตัวอะไรวะ ครีมินอล ไม่รู้จักว่ะ ตาย มันคือตัวอะไร ฮะ โอ้ ดูหน้าตาครับ ดูหน้าตา ดูหน้าตาครับ อือหือ อย่างกระโจน <laughs> โอเคครับ มา เราลองมาดูค้อนอะไรวะน่ะ อุ้ย ตกใจ <laughs> อือ ไหนไหน ไอตัวเมื่อกี้อยู่ไหน มา ได้ร้องไห้แน่ บึ้ม ไม่ตายว่ะ เป็นไรวะ ดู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 ตัวนี้ครับ ได้ร้องไห้แน่ อุ้ย อืม มันแตกเยอะจังวะ แตกน้อยๆหน่อยก็ได้นะ เออ แม่ แตกเยอะไปแล้วคราวนี้ อืม โอเคครับ มา ก็ค้อนก็เหมือนคล้ายๆค้อนของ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 อะไรวะ เกาะครับ อันนี้เป็นเกาะ แล้วมันป้องกันไงวะเนี่ย ให้ถือเหรอ โอ้ยวิ่งไม่ได้แล้วอ่ะ โอเคครับ อ่ะ ก็ไปลองเล่นกันได้ครับ มอดนี้ครับ ก็เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการลงครับ นี่อยู่ช่องสามนะ อ่า ช่องเจ็ดไม่มีครับ โอเค อ่า อะไรวะ <laughs> สำหรับมอดนี้ครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณครับ บ๊ายบาย อ่า ก็สอนลงมอดนะครับ ก็นี่ครับ ให้โหลดลิงก์นะครับ ทั้งสามลิงก์เลยครับ ที่ผมทิ้งไว้ให้ครับ ที่ผมทำแบบนี้เพราะว่าบางคนอ่ะมันแตกไฟล์ไม่เป็นครับ เลยผมก็ต้องทิ้งลิงก์ไว้สามลิงก์เลย โอเคครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องแตกไฟล์ครับ โอเค อ่า ก็สงสารเขาหน่อยเนาะ <laughs> โอเคครับ อ่า พอแตกไฟล์เสร็จ เอ้ย ไม่ใช่ พอโหลดมาเสร็จ เข้า Blocklauncher ครับ เข้า Blocklauncher โอเค แป๊บหนึ่ง <laughs> แป๊บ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 โอเค กดไขควงครับ อ่า กด Launcher Option นี่ครับ แล้วก็กดเปิดตรง Texture Pack นะครับ แล้วก็กดเข้าไปครับ กด Select ครับ นี่ แล้วก็กด Download ก็หาแฟ้มที่ดาวน์โหลดมา เออ ก็ Texture Pack จะชื่อว่า Tactula ครับ ใช่ป่ะไม่รู้ เออ ก็ อ่า .zip นะครับ โอเค อ่า ก็ไปเปิด enable mod พี อี script support นะครับ โอเค กดเปิดไป กดเข้าไปครับ อ่า กด import local storage แล้วก็กด download นะครับ โอเค นี่ ก็ลงทั้งสอง mod เอ้ย มันเหมือนมี mod สองตัว ไม่รู้อ่ะ โอเค ก็ลงทั้งสองอันครับ ก็กดสองรอบไป local storage download นะอันที่สองครับ นี่ ก็จะได้แบบนี้ครับ กด back back จะรอครับ รอ อ่าอ๋อนานจังวะ <laughs> โอเค โอเคครับ อ่า นี่ ก็จะได้เป็นแบบนี้ครับ นี่ unlimited more โอเค ก็กดเข้าได้เลยครับ ก็เล่นได้ตามสบาย โอเคครับ นี่ก็ลงได้แล้วครับ โอเคครับ อ่ะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย บึม